ในโอกาส พระราชทานปริญญาบัตร ในปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 แก่บัณฑิต ทุกท่านที่สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ในนามของ สภามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ผมขอแสดงความ ยินดีและชื่นชม กับบัณฑิตทุกท่าน ที่สำเร็จเป็นบัณฑิต บัณฑิตนั้นหมายความถึงผู้มีปัญญารอบรู้ ในสรรพวิทยาการทั้งปวงที่ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนมาในมหาวิทยาลัย และหมายความรวมถึง การรู้รอบในผิดชอบชั่วดี หน้าที่ ที่ท่านมีต่อตัวท่านเองต่อครอบครัว ต่อชุมชนและสังคม ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต ที่มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง ต่อครอบครัวและสังคม และ หวังว่าบัณฑิตทั้งหลาย จะประกอบสัมมาชีพ มีความรัก และภูมิใจ ในความเป็นชาติไทย ในศาสนาที่ตนนับถือ และในสถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่ท่านเป็นราชภัฏ ซึ่งหมายความถึงคนของพระราชา ความสำเร็จครั้งนี้ เป็นผลดี ทั้งกับตัวท่านเองครอบครัวชุมชนและประเทศโดยรวม ในนามสภามหาวิทยาลัย จึงขอแสดงความยินดีกับท่านอีกครั้งหนึ่ง